สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างเฝดพลายทองคำพลายทองแท่งนะคะ วันนี้ของเรามีควานตัวน้อยนะคะ มาขี่พี่ทองคำกลับบ้านนะคะ หลังจากที่พี่ทองคำแสดงช้างเสร็จนะคะ ตอนนี้ก็ยืนกินหญ้าอยู่ข้างทาง ตอนนี้ควานสาวของเราจะพาพี่ทองคำกลับบ้านนะคะอ่ะพี่ๆป่ะไปส่งเด็กๆกลับบ้านกันนะคะ ไปพร้อมกับควานสาวตัวน้อยของเราเลยนะคะเอาไปเลย เดี๋ยวเราก็จะตามเด็กๆไปนะคะ ช่วงปิดเทอมนะลูกสาวนะน้องมีนาก็จะมาอยู่กับพ่อกับแม่นะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะได้แบบขี่ช้างบ่อยหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้แบบน้องน้องเริ่มแบบไม่กลัวช้างแล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนน้องมีนาเขาจะเป็นคนที่กลัวช้างนะคะ เขาจะกลัวช้าง เขาจะไม่กล้าเข้าหาช้างนะคะ ทีนี้พอเริ่มปิดเทอมแล้วก็รับมาอยู่ด้วยนะ น้องก็เริ่มแบบอ่าอยากขี่ช้างบ้างนะ พอได้ขี่แล้วก็เริ่มติดใจนะคะ ก็จะขอขี่กลับบ้านอย่างนี้นะคะ ทุกวันทุกวันทุกวันนะคะอ่ะควานสาวควานสาวตัวน้อย ลูกสาวพ่อใหม่นะลูกสาวเจ๊ใหม่ของเราอันนี้ก็เป็นเวลาช่วงเช้านะคะ เวลาช่วงเช้าที่น้องๆแสดงช้างกันเสร็จนะคะ ก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านไปพักผ่อนนะคะไปแล้วไปแล้ว ความจริงอ่ะ ความจริงหัดหัดให้เด็กขี่โคมดีอย่างหนึ่งนะพี่ๆค่ะ เพราะว่าคือบางทีช้างอ่ะ เขาจะรู้แค่ เขาจะรู้แค่ขาของควานคนเดียว แล้วเวลาที่มีคนอื่นเข้ามาขี่ เขาจะรู้สึกขัดขืน เขาจะไม่ค่อยอยากให้ขี่นะคะ อันนี้ถ้าเราแบบฝึกให้น้องมีนานั่งบ่อยๆ ช้างเราเองทองคำทองแท่งเองเขาก็จะได้ชินในการแบบอ่ะมีคนมาขี่ด้วยนะคะ เวลาที่เราต้อนรับนักท่องเที่ยวเหมือนแบบอยากนักท่องเที่ยวเขาอยากให้ลูกเขามาขี่คอถ่ายรูปอย่างนี้นะคะ มันก็จะได้ง่ายนะคะ ถือว่าเป็นการฝึกไปในตัวของพี่ทองคำด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะตามก้นพี่ทองคำไปนะคะ โอ้ <laughs> วันนี้ได้ควานสาวตัวน้อย โอ้ถือตะขอด้วยนั่น ถือตะขอช้างด้วยนั่น น้องมีนากลัวไหมลูก ไม่โอ้ แต่วันหลังต้องใส่กางเกงด้วยนี่วันนี้ใส่กระโปรงมานะคะอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะว่า ขนช้างเขาจะหนาขนช้างหนาแล้วมันแข็งเวลาที่ เรานั่งอ่ะเราจะต้องใส่กางเกงขายาวเหมือนพ่อใหม่นะคะถ้าถ้าไม่อย่างนั้นมันจะมันจะแบบมันจะขูดขาได้นะขนช้างอ่ะมันแข็งมากนะคะ อ่าวันนี้เรากลับเชือกเดียวนะคะพี่ๆเพราะว่าวันนี้ชายเล็กของเราไม่อยู่นะคะโอ้ยไม่ใช่ชายเล็กไม่อยู่คุณปู่ไม่อยู่ <laughs> ชายเล็กนะอยู่แต่คุณปู่ไม่อยู่นะคะชายเล็กเลยไม่ได้มาทำงานในรอบเช้านะคะ อันนี้วิดีโอนี้ที่น้องแป๋วอ่าถ่ายนะคะเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบเก้านะคะ ตอนนี้เราก็ต้องรีบไปดูสองแสบที่บ้านนะคะเพราะว่าคุณปู่คุณย่าไม่อยู่ สองแสบที่บ้านก็เป็นรปภเฝ้าบ้านให้กับพี่ทองคำในวันนี้นะคะ อ่ะไปไปไปควานช้างน้อยควานช้างน้อย มีนาสนุกไหมลูก สนุกไหมคะ สนุกค่ะ <laughs> โอ้ยมาแล้วเกือบถึงบ้านแล้วนะคะ อนาคตข้างหน้าก็ไม่แน่นะอาจจะเห็นควานสาว เออควานสาวชื่อมีนานะคะ ขี่ช้างพลายช้างงานหล่อๆพี่ทองคำ <laughs> จะถึงบ้านแล้วจะถึงบ้านแล้ว จะถึงบ้านแล้วครับ อันนี้ใครพาใครไปนี่ทองคำพาพี่ทองพา พาน้องมีนาไปหรือว่าน้องมีนาพาพี่ทองคำไป <laughs> สงสัยสงสัยพี่ทองคำพาน้องมีนากลับบ้าน <laughs> พี่ทองคำนี่เขาจะรู้ของเขานะเขาจะรู้ เขาจะรู้ทางกลับบ้านแล้วนะคะแต่ว่าคือรู้ได้แต่ว่าเราก็ปล่อยไม่ได้นะคะ การเลี้ยงช้างไม่มีอะไรที่แน่นอน บางทีถ้าเราปล่อยเขาก็อาจจะเตลิดนะคะเตลิดก็มีนะคะเราก็เลยจะต้องไม่ประมาทการเลี้ยงช้างนะคะจะต้องมีสติทุกครั้งในการอยู่กับช้างนะคะ อ่าถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเราจะไปเอาน้องมีนาลงจาก คอพี่ทองคำนะคะ ไหนดูซิดูซิ เอาบ๊ายบาย ถึงบ้านเรียบร้อยนะคะ ควานสาวตัวน้อยของเรานะคะ พา พี่ชายกลับบ้านหรือว่าพี่ชายพากลับก็ไม่รู้นะ <laughs> ส่วนสุโลสองแสบของเราวันนี้เฝ้าบ้านนะคะ อ่ะ วันนี้เฝ้าบ้านเป็นรปภ วันนี้พี่ทองคำก็ในรอบเช้าไปทำงานแค่เชือกเดียว แต่ว่าเดี๋ยวรอบบ่ายนะคะ ก็ไปทำงานเหมือนเดิมนะคะ ทองแท่งคือไปทำงานเหมือนเดิมนะคะ คุณปู่ติดธุระในช่วงเช้านะคะ อืมรปภของเรา เฝ้าบ้านเหตุการณ์ปกติไหมรปภจ๋า รปภจ๋า เหตุการณ์ปกติไหมคะ ปกติไหมลูก ฮะเหตุการณ์ปกติไหม โอ้ยปกติค่ะแม่ ไข่มุกเป็นรปภแบบโอ้โหชั้นเลิศนะคะชั้นเลิศ รักษารักษาความปลอดภัยได้แบบสุดยอดเลย <laughs> อ่ะพี่ทองแท่งพี่ทองแท่งวันนี้เป็นยังไง ฮะพี่ทองแท่งวันนี้เป็นยังไงโอเคไหมลูกโอเคไหมโอเคโอเคครับโอเคครับโอเคครับโอ้ยไม่มีปัญหาเลยแม่ผมสบายสบายอยู่แล้วแม่ไม่มีปัญหา <laughs> อันนี้นะต้องขออนุญาตนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่รู้เนาะนะคะเราขณะที่เราไม่อยู่บ้านเราจะไปต้องใส่ปลอกขาน้องไว้นะคะแต่ว่าที่เราใส่ก็ไม่ได้ไม่ถือว่ากับรัดจนเกินไปนะคะไม่ไม่กับไม่ถือกับว่าหลวมจนหลุดนะคะอันนี้คือใส่แบบสบายๆนะคะให้เขาได้เดินได้แบบ อ่าพอดีนะคะใส่ไว้เผื่อเวลาที่เราไม่อยู่บ้านเขาหลุดเขาขาดนะเขาเวลาเขาไปจะได้แบบไปได้ไม่ไกลนะคะ อันนี้เป็นการ save นะพี่ๆอันนี้ไม่ได้เป็นการทารุณนะคะโปรดใช้วิจารณวิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่ๆบางท่านก็อาจจะรู้ไปแล้วแหละเพราะว่าน้องแป๋วเองก็จะพูดในหลายๆคลิปหลายๆไลฟ์ที่ว่าบางทีไลฟ์สดเนาะบางทีก็จะถ่ายเป็นคลิปนะคะก็จะอธิบายให้ฟังบ่อยๆนะคะแต่ว่าก็จะยังมีคนเข้ามาถามบ่อยๆอยู่นะก็จะจะพูดบ่อยๆจะพูดให้ฟังตลอดนะคะว่าทำไมเราถึงใส่ปลอกขาไว้นะคะก็จะมีหลายเคสที่เป็นตัวอย่างให้กับพี่ๆได้รู้บ้างก็มีเนาะนะคะมันจะมีหลายเคสอยู่แหละนะคะที่แบบหลุดแล้ววิ่งหนีเข้าป่ากว่าจะตามจับกันมาได้ก็หลายชั่วโมงนะคะ หลายชั่วโมงบ้างเป็นวันก็มีข้ามวันข้ามคืนก็มีนะคะอันนี้กรณีที่ช้างไม่มีปลอกนะคะอันนี้คือเราใส่ไว้คือ safe นะคะขณะที่เรากลับมาบ้านเราก็ถอดออกให้น้องได้เดินปกติเหมือนเดิมนะคะ อ่านะคะอันนี้ก็ อธิบายให้ฟังนะคะเพื่อทุกทุกท่านจะได้เข้าใจนะคะไม่ใช่ว่าอะทำไมถึงไปใส่ปลอกขาเขาแล้วเขาจะเดิน อ่าได้ยังไงอะไรอย่างนี้นะเราก็ต้อง save เอาไว้ก่อนนะเพื่อความปลอดภัย safety first นะความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับแรกนะอย่างที่น้องแป๋วได้บอกไว้ก็คือการเลี้ยงช้างเราจะต้องไม่ประมาททุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นการเดินเข้าหาช้างนะคะการอะไรทุกอย่างเลยเพราะว่าช้างเขาเป็นสัตว์ที่ใหญ่เขาจะมีพลังเขาจะมีแรงที่เยอะกว่าคนนะคะถ้าถ้าคนเราไม่ถ้าเราไม่เก่งกว่าเขาเขาก็จะหาโอกาสทำร้ายเราได้อันนี้หนูพูดความจริงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ประมาทนะคะในการเข้าหาช้างเลี้ยงช้างทุกอย่างเลยนะคะ อืม อ่ะกินหญ้ากินหญ้าครับเดี๋ยวพ่อใหม่จะแกะปลอกขาให้นะคะรอบบ่ายน้องทองแท่งก็ไปทำงานปกตินะคะ ไปทำงานปกติ คุณปู่ตอนนี้ก็น่าจะกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นความน่ารักนะคะของ พี่น้องนะคะพี่น้องระหว่างน้องมีนากับพี่ทองคำนะคะ ไม่รู้ว่าพี่พาน้องกลับบ้านหรือว่าน้องพาพี่กลับบ้านอันนี้ยังไม่รู้นะคะแต่ที่แน่ๆก็กลับมาบ้านได้โอเคเรียบร้อยนะคะ <laughs> อ่าถ้าชื่นชอบคลิปของเรานะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างเฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ คลิปนี้เด็กๆแล้วก็น้องแป๋วพ่อใหม่ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>